Tell myself I want no more, but here I go again. The way I fall so hard and fast, think I never been.
ตอนนี้นะคะเราไปดูการจับฉลากของทาง
การฉับไปแล้ว
การจับฉลาก
โอเค1 2 3
ok ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่พนักงานเขาจับฉลากปีใหม่ในปีนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะได้อะไรปะ ได้ป่ะเมื่อกี้หน้าได้ป่ะ เอาใหม่นะ และตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูพนักงานของเราที่จับฉลากกันนะคะ ว่าจะได้อะไรกันแอบดูกันค่ะปะ และนี่ค่ะ พนักงาน marketing ของเรานะคะ ใหม่ใหม่จับได้อะไรอะคะ
ใหม่ได้จับได้ HW821 ค่ะ
แล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้
ดีใจค่ะ ใช่ใกล้ๆ แล้วก็อยากได้ด้วย
โอ้โหอยากได้คิดมาได้แล้วว่าจะได้อันนี้
House ใช่เราเลือกไว้แล้วว่าเราอยากได้อันนี้
อ๋อ
ดีที่สุด Houseword
ดีที่สุดในฮาร์วาร์ดเย่
เย่
มาดูพิธีกรจับฉลากว่าจะได้อะไร ถ้าไม่ได้ที่ดินให้คืนทิ้งเลยนะ เอาแค่ที่ดินไม่เอาบ้าน
113
คืออะไรหรอ
113จ้า
113พี่นิดมาแล้ว ของใหญ่ๆหรือเปล่า
มีเป็นแบบไม่เอาของเอาเป็นเงิน
พี่นิดเดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยนะ
สัมภาษณ์เรื่องอะไรคะ
เดี๋ยวจะสัมภาษณ์ความรู้สึก
จุ๊
อุ้ยแม่อยากได้พอดีเลยอะ พิธีกรได้อันนี้ ของพี่นี่ต้องได้นี่แน่เลยเตาแก๊สที่ไม่มีขา ต้องไปซื้อขาตั้งเอาเอง
เตาแก๊สที่ไม่มีขา อะไรอ่ะโอ๊ย
กาต้มน้ำ
ไม่เอาได้ไหมที่บ้านมีตั้ง3 อันแล้วเนี่ย นี่ ลูกคุณโตค่ะ เนี่ยนี้เป็นตัวสับซอยนะคะเป็นตัวสไลด์ผักบัดบดสับสับสับโอ๊ยพี่เพลิร์น
ไม่ใช่ เดี๋ยว marketing มานี่ก่อนเอาของมาโชว์เอาของมาโชว์ว่าเราได้อะไร
เอา marketing มาของมาโชว์ดิเร็วๆ
แอนมานี่หญิง
380ค่ะไปปิ้งย่าง
โอ๊ยแกไม่ต้องเลยเนี่ย
มาเร็วๆมาเป็นที
เร็ว
พี่ดีมาเร็วๆมาสัมภาษณ์ว่าได้อะไร
ไปเลย สัมผัสเรื่องอะไรคะ
เอาสัมภาษณ์
น้องพี่ดี
เฮ้ยอยู่ใกล้อยู่ใกล้อยู่เพื่อนกันสิใกล้ยิงคนเดียว
เนี่ย
ออกแล้วออก
สัมภาษณ์ว่าอะไรดีวะเนี่ย
บางๆหน่อย
อันนี้เป็นของขวัญไงของขวัญปีใหม่ของบริษัท
เอา มึงมาหลบกูทำไมเนี่ย
นี่ค่ะ
ว่าไงคะมีเรื่องอะไรที่จะให้รับใช้
โอ้โห มาดูกันเลยนะคะว่าวันนี้ชาวคิวเซนได้ของขวัญอะไรบ้างในปีใหม่ปีนี้พี่นิดได้อะไรคะ
พี่ไม่อยากจะบอกเลยว่าพี่เหมือนแม่ลูกอ่อนพี่ก็เลยได้กระติกน้ำร้อนนะคะกระติกน้ำร้อนเป็น SW800 ค่ะรุ่นนี้ใช้ดีมาก
แต่ละที่
นี่แหละที่ทำคิวเซนทะลุเป้ามาแล้ว100 ล้านพัน
โอ้ก็ช่วยๆกันค่ะช่วยๆกันทุกคนช่วยกันเป้าถึงได้ถล่มทลายนะคะปีนี้เป้าปีนี้เท่าไหร่นะ
ปีนี้ประมาณ1,000 ล้านได้ปีนี้ประมาณ1,000 ล้านได้
ปีนี้ประมาณพันล้านได้
นะรู้สึกใช่ไหมใหม่
พันล้านใช่ไหมปีหน้า2,000 ล้านอุ้ยอย่าพูดดังไปเดี๋ยวเขาเอาจริง
ใช่ค่ะพันทะลุให้ 1,000
ok
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ok ค่ะบ๊ายบาย
Like they're in the back with love.